หืม
นะฮะ ผมเปิดเมื่อตอนสิบโมงครับ สิบโมงตอนนั้น
อันนี้โดยธรรมชาติ ใช่ครับ อันนี้อันนี้ผมให้ท่านลองนะ
น้ำท้ายเนี่ยต่างกันหมด สามเมตรห้าสิบครับ ยกจากระดับที่พื้นนี่คือร้อยสิบสอง เพราะฉะนั้นสามเมตร
ต่างต่างกับต่างการไหลเพราะน้ำเมื่อมีการไหลมันจะมีการเฟ้อเพราะฉะนั้นมันจะ ไม่มีน้ำเติมนะเป็นน้ำนิ่งๆ
แต่ว่า น้ำมันหมดโคราช
ตราบใด จองมาทำกันนะครับ
มันจะมาท่วม
มันก็มีนาบางส่วนที่พอไม่ได้เราอาจจะพอได้น้ำเยอะมาก็ท่วม
เล่นอะไรกันเนี่ยสองคนนั้น
ป่าอะไรเขาเรียกป่าอะไรนะ
ใช่ครับ
นี่ป่าอย่างก่อน
ป่าท่ามครับ
ป่าบุงปลาท่าม
ป่าบุงป่าท่าม
พ่อพ่อ
ไม่อันนี้คือนาปังครับเขตพื้นที่ทั้งหมดในเขตอำเภอราศีส่วนมากโซนนี้จะเป็นนาปัง
นาปังอยู่แล้วโซนที่ท่วมนี่นาปัง
ประมาณนี้นะครับซึ่งก็ยังถือว่าตัวน้ำไหลอยู่แต่เท่าที่ดูพื้นที่ที่ ในข้อร้องเรียนจากการตรวจสอบจากทางเขื่อนกับทางได้ลงมาดูสอบถามจากชาวบ้านด้วย บริเวณที่น้ำท่วมเนี่ยเป็นพื้นที่ของตำบลหนองแคนะครับที่ติดกับทางต่อเนื่องกับเมืองคงแล้วก็ทางหนองอึ่งแต่ก็หมู่บ้านที่ ท่วมบริเวณนี้ที่เขาจะมีทำนาอยู่ประมาณทักสองสามหมู่บ้านแต่ว่านาตรงนี้จริงๆ อ่าเป็นนาปรังเพราะหน้าฝนนี่ ทำไม่ได้เพราะว่าน้ำจะท่วมทุกปีอยู่แล้วเพราะมันเป็นป่าทามนะครับก็คิดว่าชาวบ้านก็รู้ว่ามันเป็นป่าทามช่วงหน้านาปีนี่จะไม่ทำเขาจะทำเฉพาะนาปรังซึ่งก็เก็บเกี่ยวไปแล้ว ผลกระทบตรงนี้ก็จะไม่มีเท่าไหร่เพราะมันท่วมทุกปีชาวบ้านก็รู้ว่า เมื่อน้ำท่วมทำนานาปีไม่ได้แต่ก็เข้ามาตรวจสอบมาดูว่าดูว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนเท่าที่ดูก็คือ ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ก็จริงๆก็ไม่ใช่ที่นานะครับไม่ไม่ใช่ดำทำนาปี ก็คิดว่าคงยังไม่เดือดร้อนเท่าไหร่แต่ว่าสถานการณ์น้ำตอนนี้ก็ต้องดูจากการพยากรณ์อากาศถ้ามีน้ำต่อเนื่องปริมาณน้ำเท่าที่ดูกับทางผอเขื่อน ราศีสไลก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้แต่ว่าในระดับ การปล่อย ณขณะนี้ความต่างระหว่างด้านท้ายเขื่อนกับ หน้าเขื่อนนี่ก็ก็ต่างกันอยู่แต่ก็ไม่มากถ้าดูภาพรวมนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมือนปกติปกติทุกปีทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ